รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ประกาศรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อ ปีการศึกษา 2566 กลุ่ม ปวช ปวส
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ประกาศรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อปีการศึกษา 2566 TCAS 66 กลุ่ม ปวช ปวส รอบที่ 1 โควตา และรอบที่ 2 สอบตรง โดยมีสาขาวิชาที่เปิดสอนได้แก่ สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ และสาขาสถาปัตยกรรมภายใน ผู้ที่สนใจเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.oreg.rmutt.ac.th/apply สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายวิชาการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี 025494765 ดาริสาตระกูลเงกทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน